สวัสดีค่ะเด็กๆ เราก็มาเจอกันในวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ ในวันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และก็ดาวนะคะ ในวันนี้นะคะครูปาจะพาเด็กๆไปเรียนอะไรมาดูกันเลยนะคะ นักเรียนเคยสังเกตนะคะ หรือไม่ว่าบนท้องฟ้ามีอะไรบ้าง ใช่ มีนกใช่ไหมคะ มีก้อนเมฆ มีดาว มีเครื่องบิน มีดวงอาทิตย์ มีดวงจันทร์นะคะ แล้วเด็กๆทราบไหมคะว่าวัตถุบนท้องฟ้าคืออะไร ใช่แล้วค่ะ วัตถุบนท้องฟ้าก็คือดวงดาวต่างๆ ที่อยู่บนท้องฟ้านั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดาวนะคะเราจะเรียกว่าวัตถุบนท้องฟ้า ซึ่งบนท้องฟ้าเนี่ยมันจะมีเยอะแยะเลย แต่วัตถุบนท้องฟ้าที่เรียนในวิชาวิทยาศาสตร์ นะคะ ก็คือดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดาวนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ ภาพใดคือสิ่งที่อยู่บนท้องฟ้าตามธรรมชาติ มีลูกโป่ง มีดวงอาทิตย์ มีดวงดาว นะคะ มีผีเสื้อ มีดวงจันทร์ และมีเครื่องบิน อ่ะ ภาพไหนคะ คือสิ่งที่อยู่บนท้องฟ้าตามธรรมชาติ คำตอบก็คือ ใช่แล้วค่ะ ก็มี อ่า ดวงอาทิตย์ ดวงดาว และก็ดวงจันทร์ค่ะ ถัดมาค่ะ อันนี้นะคะ จะอธิบายไว้ว่าเราเนี่ยนะคะ สามารถมองเห็น ท้องฟ้าได้เสมอนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ใด แล้วเด็กๆเคยสังเกตไหมคะว่า เราเห็นท้องฟ้า เป็นแบบไหน เด็กๆพอสังเกตได้ไหมคะว่าเราเห็นท้องฟ้าเป็นแบบไหนกันนะ อ่า บางคนบอกว่าเป็นวงกลมค่ะ อ่า บางคนบอกว่าเป็นอะไร เป็นวงกลมค่ะ บางคนก็บอกว่าเป็นครึ่งวงกลมค่ะ นะคะ อ่า เราจะสังเกตเห็นได้ว่า เรานะคะจะเห็นท้องฟ้ามีลักษณะเป็นครึ่งวงกลมนะคะ เหมือนในภาพเลยนะคะอ่าเพราะว่านี่นะคะที่จริงโลกของเรามันเป็นวงกลมนะคะ แต่ครึ่งวงกลมล่างก็คือเป็นพื้นดินนะคะ เป็นพื้นดินนะคะ ส่วนที่เรามองเห็นด้านบนนะคะ ก็คือเราจะเห็นท้องฟ้ามีลักษณะเป็นครึ่งวงกลมครอบแผ่นดินไว้เหมือนในภาพเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใดก็ตาม เราจะสังเกตเห็นท้องฟ้าเป็นครึ่งวงกลมค่ะ ถัดมาค่ะ ในเวลากลางวัน ท้องฟ้าได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ ท้องฟ้าจึงมีความสว่าง เราเห็นท้องฟ้าสว่าง เพราะว่าแสงจากดวงอาทิตย์ พอตกกลางคืน ท้องฟ้าก็จะมืด เพราะว่าไม่มีดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ เราจะเห็นดวงดาวและดวงจันทร์แทนนั่นเองนะคะ เพราะว่าท้องฟ้าไม่ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ เราเลยเห็นดวงดาวและดวงจันทร์ได้ชัดเจนนั่นเองค่ะ ต่อไปนี้นะคะ ภาพใดคือวัตถุท้องฟ้าที่เห็นได้ในเวลากลางคืน มาดูกันเลยค่ะ ภาพใดคือวัตถุท้องฟ้าที่เห็นได้ในเวลากลางคืนค่ะ เด็กๆตอบว่าอะไรเอ่ย ใช่แล้วมีดวงดาวและดวงจันทร์นั่นเองค่ะ ที่เราสามารถเห็นได้ตอนกลางคืนนะคะ ดวงอาทิตย์เราไม่สามารถเห็นได้ในเวลากลางคืนเนาะ อ่า ถัดมาค่ะ ให้เด็กๆสังเกตภาพนะคะ แล้วลองตอบคำถามนะคะ ภาพที่หนึ่งเป็นเวลา ใช่ค่ะ ภาพที่หนึ่งเป็นเวลากลางวันนะคะ ภาพที่สองเป็นเวลากลางคืน ภาพที่หนึ่งและภาพที่สองมีลักษณะแตกต่างกันอย่างไรคะเด็กๆอ่าภาพที่หนึ่งท้องฟ้าสว่างใช่ไหมคะ มีดวงอาทิตย์ ส่วนภาพที่สองท้องฟ้ามืด มีดวงดาวและดวงจันทร์นั่นเองค่ะ ถัดมานะคะให้เด็กๆช่วยกันดูภาพแล้วเลือกข้อความที่สัมพันธ์กับภาพค่ะ ภาพนี้นะคะมีคำศัพท์มาให้ท้องฟ้ามืดท้องฟ้าสว่างดวงมองเห็นดวงจันทร์มองไม่มองไม่เห็นดวงจันทร์มองเห็นดวงจันทร์มองไม่เห็นดวงจันทร์ แล้วก็มีคำว่ามองเห็นดวงจันทร์และดวงดาว มองไม่เห็นดวงจันทร์และดวงดาว อ่ะขออภัยนะคะ เมื่อกี้ครูปาบอกว่ามองเห็นดวงอาทิตย์กับ มองไม่เห็นดวงอาทิตย์ แล้วก็มองเห็นดวงจันทร์และดาว กับมองไม่เห็นดวงจันทร์และดาวนะคะ อ่ะมาเลือกคำศัพท์ที่เหมาะกับภาพกันเลยค่ะ อ่าถูกต้องค่ะ ท้องฟ้าสว่าง แล้วก็มองเห็นดวงอาทิตย์นะคะ แล้วก็มองไม่เห็นดวงจันทร์และดาวนะคะ ถัดมาค่ะ ในภาพที่สองค่ะ ให้เด็กๆเลือกคำศัพท์นะคะ คำศัพท์ที่จะเลือกมีอะไรบ้างคะ อ่า ท้องฟ้ามืด มองไม่เห็นดวงอาทิตย์นะคะ มองไม่เห็นดวงอาทิตย์ แล้วก็มีอะไรอีกเด็กๆ อ่า มองเห็น ดวงจันทร์ และดาวนะคะ เก่งมากๆเลย นะคะ มองเห็นดวงจันทร์และดาวนั่นเองค่ะ อ่ะ ถัดมาค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เตรียมเอกสารในซองน้ำตาลของเดือนธันวาคมขึ้นมานะคะ เด็กๆจะเจอใบงานนี้ค่ะ ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และดาวสองนะคะ เรามาดูพร้อมกันเลย ให้ใส่เครื่องหมายถูกนะคะ หน้าข้อความที่กล่าวถูก และใส่เครื่องหมายผิดนะคะ หน้าข้อความที่กล่าวผิดนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง ดวงอาทิตย์เป็นวัตถุธรรมชาติที่เห็นในตอนกลางวัน อ่า ถูกต้องค่ะ ถัดมาค่ะ ดวงจันทร์มีแสงสว่างในตัวเอง เราเรียนไปแล้ว อ่า ผิดค่ะ แสงดวงจันทร์ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง แต่ที่เราเห็นเพราะว่าเป็นแสงจากดวงอาทิตย์ส่องมานั่นเองค่ะ ถัดมาเมฆเป็นวัตถุธรรมชาติที่สามารถเห็นได้ทั้งกลางวันกลางคืน อ่า เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ กลางวันเราก็จะมองเมฆเป็นสีขาวสีฟ้า ส่วนกลางคืนเราก็จะมองเป็นสีเทา สีดำใช่ไหมคะ ต่อไป ข้อที่สี่ เรามองเราไม่ควรมองดูดวงอาทิตย์ด้วยตาเปล่า เพราะจะทำให้เกิดอันตรายต่อดวงตา อ่า ถูกต้องนะคะ ถัดมาในข้อต่อไปค่ะ ในข้อที่ห้านะคะ อ่า ในข้อที่ห้า ดวงดาวเป็นวัตถุธรรมชาติที่สามารถเห็นได้ตอนกลางวัน อ่า ผิดนะคะ ถูกต้อง ถัดมาค่ะ ข้อที่หกนะคะเราไม่สามารถมองเห็นดวงดาวในตอนกลางวันได้เพราะแสงดวงอาทิตย์สว่างกว่า คำตอบก็คือ ถูกต้องนั่นเองค่ะถัดมาข้อที่เจ็ดค่ะโลกมีขนาดเท่ากับดวงจันทร์ ถูกหรือผิด ใช่แล้วผิดนะคะเราเรียนกันไปแล้วว่าดวงจันทร์นั้นเล็กกว่าโลกนะคะ คืนเดือนดับจะมองเห็นดาวได้ชัดเจนคืนเดือนดับคือเดือนที่คือคืนที่ไม่มีดวงจันทร์ นะคะคืนที่ดวงจันทร์ ไม่สว่างไม่มีเราไม่มีดวงจันทร์ดวงจันทร์มืดสนิทไม่มีแสง นะคะเราจะเห็นดาวได้ชัดเจนถูกหรือผิด อ่าถูกต้องยิ่งไม่มีแสงใดๆมารบกวนเราจะยิ่งมองเห็นดาวชัดเจนยิ่งเราอยู่บนเขานะคะเด็กๆบนเขาไม่มีไฟฟ้า เวลาแบบมีไฟฟ้าแต่ว่ามีน้อยแต่เวลาเขาปิดไฟหมดอะค่ะถ้าใครเคยไปเที่ยวเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอน นะคะน่านอะไรพวกนี้เราจะเห็นว่า อ่าเป็นยังไงคะเห็นดาวชัดเจนมากๆต่อไปข้อเก้าเวลากลางคืนจะมองเห็นดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และดาว ถูกหรือผิดคะอ่าผิดนะคะในตอนกลางคืนเราจะมองเห็นดวงจันทร์กับดาวแต่เราจะมองไม่เห็นดวงอาทิตย์ นะคะต่อไป ข้อที่สิบวันขึ้นสิบห้าค่ำจะมองไม่เห็นดวงจันทร์ วันขึ้นวันขึ้นสิบห้าค่ำคือวันที่ดวงจันทร์สว่างเต็มดวงนะคะเราจะเห็นดวงจันทร์ไหม ใช่มองเห็นนะคะดังนั้นข้อที่สิบก็คือผิดนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จบในใบงานแล้วนะคะของเดือนธันวาคมทีนี้ ในสัปดาห์หน้าเราจะเจอกันวันอังคาร เอ่อวันจันทร์และวันอังคารนะคะอ่าให้เด็กๆนะคะเตรียม นะคะ ในซองสีน้ำตาลมันจะมีแนวเอ่อมันจะมีแบบทดสอบ ทบทวนก่อนเรียนนะคะวิทย์มันจะมีทั้งหมดยี่สิบข้อแล้วก็จะมีแลบห้าข้อนะคะเราจะมาทบทวนกันในสัปดาห์หน้านะคะเจอกันสองวันวันจันทร์และวันอังคารส่วนวันพฤหัสเออส่วนวันพุธถึงวัน อ่าวันที่ ยี่สิบเก้าอะค่ะถึง วันที่สาม นะคะเรานะคะจะ ไม่เจอกันให้เด็กๆหยุดพักผ่อนปีใหม่ไปอ่านหนังสือเปิดปีใหม่มาวันที่สี่วันที่ห้าเราจะทำการสอบนะคะโอเคสำหรับวันนี้ครูปาก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ